สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ อยู่กินร่วมสามีใหม่เก่า บ้านแก้ว อภิรดี พบรักใหม่เป็นเสธต๊อด พาอยู่กินร่วม ถึงแม้จะเลิกลากันในฐานะสามีภรรยาไปนานแล้ว แต่อดีตคู่หวาน แก้ว อภิรดี ภวภูตานนท์และออสโอภาสทศพร ก็ยังคงมีมิตรภาพที่ดีต่อกัน ในฐานะเพื่อนพี่น้อง และยังคงทำหน้าที่พ่อแม่ที่ดี เพื่อลูกๆทั้ง 3 คนมาตลอด ล่าสุดเมื่อถึงวันคล้ายวันเกิดของออสงานนี้แก้วเลยพาลูกสาว เบล เลลานีทศพร ถือเค้กมาเซอร์ไพรส์วันเกิดถึงหน้าห้องนอนกันเลยทีเดียว หากพูดถึงนักร้องชื่อดัง ออสโอภาส อดีตสามีของนักแสดงมากฝีมือ แก้ว อภิรดี เชื่อว่าหลายคนจำได้เป็นอย่างดี ทั้งนี้ทั้งนั้นทั้งคู่ก็เลิกลากันมาหลายปีแล้ว แต่ยังไม่มีใครรู้สาเหตุที่แท้จริง อีกทั้งออสโอภาสยังป่วยหนักต้องเสียค่ารักษาเดือนละเป็นแสน ล่าสุดออสโอภาสได้ควงลูกสาวน้องเบล มาเปิดใจผ่านรายการคุยแซบโชว์ทางช่องวัน 31 ที่มีพีเคปิยวัฒน์ธัญญาธัญเรศ และชมพู่ก่อนบ่าย เป็นพิธีกร ทำไมตอนนั้นถึงตัดสินใจแต่งงานกับพี่แก้ว ออส พี่ว่าในตอนนั้นเราเข้ากันได้ในหลาย ๆ เรื่อง คุยกันแล้วถูกคอ ส่วนสาเหตุที่เลิกกัน มีอยู่ระยะหนึ่ง มันไม่เกี่ยวกับโรคภัยที่พี่เป็น แต่เขาอยากทำอะไรใหม่ ๆ ในชีวิตของเขา เราก็คุยกัน พี่ก็บอกว่าแล้วแต่เขา ซึ่งทุกวันนี้เราก็เป็นเพื่อนกัน ยังคุยกันปกติ แค่เปลี่ยนสถานะจากสามีภรรยา แต่ลูกๆไม่เกี่ยว ยังดูแลเหมือนเดิม วันที่เขาเข้ามาคุยขอเป็นเพื่อน พี่ไม่ได้ร้องไห้นะ เพราะพี่คิดว่าคนจะไปก็ต้องไป ยื้อไปก็ไม่มีประโยชน์ เราก็แยกทางกันด้วยดี บ้านก็อยู่ด้วยกัน แค่สถานะเปลี่ยนไป แล้วการที่เราป่วยมันเป็นสาเหตุของการเลิกไหม ออสผมว่าไม่ใช่นะ ผมเป็นโรคเกี่ยวกับการอักเสบของข้อชนิดหนึ่ง สาเหตุมาจากภูมิต้านทานเรามีปัญหา พอมีอะไรนิดหน่อยก็ไม่บอก ข้อนี้ไม่ดีมันอันตราย ไปบอกสมอง ให้สร้างแคลเซียมมาเกาะไว้ ถ้าแคลเซียมเยอะมาก มันก็จะติด อย่างคอผมไม่ร้อยแล้ว มีทางเดียวคือ ผมต้องผ่าตัดคอ เรามีกระดูกคอหลายซี่ ตอนนี้ประมาณ2ข้อ ผมติดละ คือถ้ามีอุบัติเหตุชนข้างหลัง ผมคอหักเลย ถามว่าปวดขนาดไหน ผมโชคดีที่เป็นโรคกระดูกไขข้อแบบยึดติด มันไม่มีอะไรไปทับเส้นประสาท วิธีการเดียวที่จะแก้ไขคือต้องผ่าตัด ออสใช่ครับ แต่การผ่าตัดตรงนี้ ถ้ามันไม่หนักหนาถึงขนาดใช้ชีวิตไม่ได้จริงๆ ไม่มีคุณหมอท่านไหนอยากทำ ผมก็ไม่อยากทำ เพราะมันเสี่ยง ค่าใช้จ่ายก็สูง เพราะการผ่าตัดคอตรงนี้มันจะลงไปถึงกระดูกสันหลัง ถ้าพลาดก็มีสิทธิ์เป็นอัมพาต ก่อนหน้าที่จะเป็น AH ไปหาหมอ หมอว่ายังไง ออสหาอยู่ 3-4 หมอ 5 หมอ แล้วกว่าจะเจอหมอที่รักษาโรคแบบนี้ได้ คือไม่ใช่ว่าคุณหมดโรคกระดูก ทุกท่านจะรักษาได้นะ ต้องเป็นคุณหมอเฉพาะทางจริงๆ ถึงจะทำได้ ผมหาอยู่เยอะมาก กว่าจะเจอว่าตัวเองเป็นโรคอะไร เสียดายที่เจอช้าไปหน่อย เร็วกว่านี้ก็มีโอกาส เพราะยาที่ผมใช้บางชนิด เพราะคนไทยไม่ค่อยเป็น ก็ต้องนำเข้ายาที่เรากินได้พวกกลุ่มยา NSAID อะไรพวกนี้ แล้วก็พวกยาบางตัวอย่าง Mental Excess บางคนไม่รู้หยิบมาปุ๊บนี่ มันยาต้านมะเร็ง ไม่ใช่มันรักษาได้หลายอย่าง คุณหมอต้องรีบบอกแต่แรก พอผมทานยาปุ๊บ คุณหมอนั่งเฝ้าเลย ขอเวลาคุณหมอชั่วโมงหนึ่งนั่งเฝ้าเลย ถ้าแพ้อาการมันจะแรง ต้องแก้ไขเดี๋ยวนั้น หมอขอเฝ้าก่อน ไม่ให้ไปไหนเลย ไม่แพ้ครับ แล้วก็ใช้ยาฉีด ฉีดปุ๊บ ดีทันทีเลย แต่หลังฉีดใครรู้ค่ายาก็เป็นลมหมด เท่าไหร่คะ พี่ขอถามหน่อย ออสเข็มหนึ่งประมาณ 50,000 ครับ เมื่อ 2 ปีที่แล้ว ผมฉีด 2 อาทิตย์ครั้ง เฉลี่ยเดือนละ 2 เข็ม ก็ตกเดือนหนึ่งก็แสนกว่าบาท แล้วมีค่ายากินอีก ตอนนี้หยุดฉีดแล้ว ห่วงลูกสาวไหม ออสห่วงครับ แต่ว่าผมให้อิสระในการคิด สอนวิธีการคิดเขา เราก็เจอกันแทบทุกวัน เพราะโซเชียลนี่แหละทำให้เราคุยกันตลอด น้องเบลเป็นห่วงคุณพ่อขนาดไหน เบลเป็นห่วงคุณพ่อไม่ค่อยบอก หนูก็คอยดูแลคุณพ่อตลอด ดีที่สุดพ่อชอบเล่นโซเชียล เขาก็จะอัปเดตตลอด ซึ่งถ้าย้อนไปวันที่คุณพ่อเลิกกับคุณแม่ ตอนนั้นเราไปโรงเรียน แล้วคุณครูก็เอาหนังสือพิมพ์มาให้เราดู เราก็ร้องไห้เสียใจ แต่เพราะเรายังเด็กคุณพ่อคุณแม่อาจจะไม่ได้บอกเรา แต่พอกลับมาบ้านก็มีการคุยกัน แต่ที่เสียใจกว่านั้นคือ แม่มากระซิบข้างหูว่าจะเลือกอยู่กับใคร พอโตมาก็เข้าใจมากขึ้นว่า เป็นเรื่องของผู้ใหญ่ ยังไงพ่อแม่ก็ทำหน้าที่ดูแลลูกอย่างดีมาตลอด ณ วันที่แม่ให้เลือกว่าอยู่กับใคร สุดท้ายพ่อกับแม่ไม่ได้แยก เขาอยู่บ้านเดียวกัน เบล คุณพ่อก็มีห้องของเขา คุณแม่ก็จะมีห้องของเขา ก็จะแวะมาหา เจอกันบ่อยๆ ตอนนั้นหนูไม่ได้ขอ ไม่ให้เขาแยกกัน แต่เป็นเพราะเขาตกลงกันเอง เพราะเขามีลูก ไม่อยากให้ลูกๆรู้สึกว่าขาดอะไร ทุกๆเหตุการณ์สำคัญในชีวิตคุณพ่อคุณแม่อยู่ข้างๆลูกเสมอ ออสถามว่าอยู่บ้านเดียวกันไหม ก็ใช่ แต่ต่างคนต่างก็มีบ้าน บางคนบอกว่าพี่เลิกกันแล้ว ทำไมต้องอยู่บ้านเดียวกัน ก็อยู่บ้านเดียวกัน แต่เราก็มีบ้านของเรา สถานะก็คือเพื่อน มีอะไรก็ปรึกษากันรวมถึงเรื่องรักครั้งใหม่ของพี่แก้วด้วยไหม ออสก็ปรึกษา แต่เขาจะปรึกษาในมุมที่เหมาะสม เบล คุณแม่ไม่ได้ปรึกษา แต่คุณพ่อเขาจะปรึกษาทุกคนในบ้าน เพราะเขาเป็นห่วงความรู้สึกของทุกคน เพราะมันเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อน แต่หนูก็เคารพในการตัดสินใจของเขา แต่ทุกอย่างต้องใช้เวลา ครั้งแรกเจอ หนูยอมรับ หนูมองหน้าเขา หนูไม่ได้ไหว้ คือไม่ไหว้ก็เพราะไม่รู้จัก ไม่รู้ใคร แต่พอเวลาผ่านไป พี่ต๊อดเขาดีกับครอบครัวหนู แล้วเราก็คุยกันรู้เรื่อง แล้วคนรักกันตั้งหลายปี พอเห็นคนใหม่แอบหึงไหม ออสไม่ครับ แต่ไม่ชอบ คือช่วงแรกๆที่แฟนเขามา ผมต้องขับรถไปข้างนอก คือผมไม่รู้ว่าถ้าอยู่แล้วจะทำหน้ายังไง ผมก็ไปหาเพื่อนๆดีกว่า ปัจจุบันก็ยังขับรถออกไป เพราะไม่รู้จะเจอกันทำไม เข็ดกับความรักไหมพี่ ออสไม่เข็ดครับ ความรักเป็นสิ่งที่ดี แต่ผมกลัวการตัดสินใจผิดมากกว่า เพราะถ้าพลาดคราวนี้อายุผมเยอะแล้วนะครับ จริงไหมที่พี่ยังรอพี่แก้วอยู่ ออสเป็นเพื่อนกันมากกว่า ถามว่ารอคงไม่รอ ยังไงก็ไม่กลับไปสถานะเดิม ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ